สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เราจะมาตามหาพระยาต่างๆเพื่อนๆนี่นะครับพญากาสัก นี่ว่านมงคลไทยโบราณนี่ครับเทียบกับฝ่ามือเพื่อนๆ เขายังจะใบใหญ่กว่านี้ได้อีกนะนี่นะครับพญากาสักนะครับ ปลูกไว้นะครับเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรฮะส่งเสริมอำนาจวาสนาบารมีนะครับใบใหญ่ใบโตนะเด็กแรกเกิดนี่นะครับเนี่ยนะครับเขาเอาใบเนี่ย เอาไปรองแทนผ้าอ้อมนะครับตามตำนานของผาแดงนางไอเนี่ยนะครับเนาะ ผาแดงนี่ก็ คลอดมาไม่มีผ้าอ้อมก็ต้องใช้ตัวนี้แทนนะครับใช้ปั๊บผาแดงก็ได้เป็นพระมหากษัตริย์เป็นคนใหญ่คนโตอย่างนี้นะตามนานความเชื่อนะครับจากนี่แหละครับพญากาสักทีนี้ครั้งที่แล้วเราเคยพาเพื่อนๆไปขุดเลยเนาะก็ได้หัวเข้ามานะครับก็ไม่คิดว่าเขาจะเกิดเรามาฝังทิ้งไว้เพื่อนๆดูสิครับ เกิดนะครับ พญากาสักครับ เพื่อนๆมีหรือยังนะครับปลูกติดบ้านต้นตรงสวยโตใบโตนะครับแล้วก็เป็นพืชล้มลุกนะครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาดูพญากาสักครับ พืชที่ เป็นว่านไทยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเหนียวคงกระพันชาตรีเนาะเป็นว่านส่งเสริมวาสนาบารมีครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ